Hi กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับวันนี้นะฮะมิกกี้เสียรถสวยนะครับ ยินดีเสนอผลงานการเคลือบแก้วสำหรับรถ Honda CRV คันนี้นะครับเป็นรถของลูกค้าที่ใช้ มาแล้วประมาณ ห้าหก เดือน แต่ว่าตัวรถเนี่ยขอชมก่อนเลยว่ามีความใหม่นะดูแลอย่างดี เพราะว่าตัวลูกค้าเองอ่ะเป็นคนล้างรถเอง อันนี้ผมขอชื่นชมเลย เพราะว่าตัวรถออกมาค่อนข้างสวยงาม การเตรียมผิวไม่ยาก มียางมะตอยเล็กน้อยนะครับ มีริ้วรอยจากการใช้งานน้อยมากนะ ถือว่าโอเค และคันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วใน step Alpha Coat Prime นะครับ ซึ่งตัวนี้จะลงทั้งหมดสอง layer นะครับ ตัวลง Prime ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงไฮบริดอีกตัวหนึ่งออกมาได้สวยใสมากนะครับสำหรับตัวนี้เป็น graphene แล้ว หลายๆคนเนี่ยจะ เข้าใจกันว่าตอนนี้มีเซรามิกแล้วก็มี graphene graphene เนี่ยจะมีความเล็กของโมเลกุลที่มากกว่าเซรามิกทำให้มันสามารถแทรกซึมเข้าไปในตัวสีได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นนะครับ เรื่องของความเงาเนี่ยลูกตาเราอาจจะแยกไม่ออกแล้วนะครับ แต่กระบวนการการทำงานทุกทุกอย่างยังคงใช้มาตรฐาน detailing เหมือนเดิม ก็คือตัวรถเนี่ยจะต้องขัดด้วยเครื่องขัด ดี เอ นี่ของลูเปสนะครับ แล้วก็ ทำให้ตัวรถเงาก่อนก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเข้าไป เคลือบแก้วของเราจะมีขั้นตอนในการอบอินฟราเรดที่เป็นตัวบังคับเลย ที่จะต้องใช้กับน้ำยา เมกาชิลหรือ coating ฟาร์มของเรานั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากครับ ที่ให้ความสนใจไว้วางใจและเป็นผู้ดูแลรักษารถรักรถ เป็นอย่างดีนะครับ ไม่งั้นคันนี้จะไม่ออกมาสวยงามอย่างนี้แน่นอน คันนี้มิกกี้เสียรถสวยต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถและผู้ชมทุกท่านด้วย ใครที่สนใจอยากจะเคลือบแก้วดูแลรักษารถให้มากกว่าสิ่งที่ตัวเองดูแลมาเนี่ยแนะนำว่าเรื่องการเคลือบแก้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สำคัญนะครับ วันนี้มิกกี้สวัสดีครับ